แม่นบ่ซั่นดอก
จ้า
ประวัติของเรียกงวดนี้บอกไปนะมันเข้าห้าสิบงวดแล้วบ่เคยพลาดไม่ได้พลาดให้อยู่บ่เฮ้ยจังได๋
อาจจะเด้อ
โอ้ยมันเคยเข้าก็สิเข้าคือเก่าแล้วพ่อเอ้ย
ถามเพิ่นเบิ่งเด้อ
แต่ละงวดมันจะบ่บอกคือกันเด้อล่ะ
แม่นอยู่
จ้า
เพราะว่าสูตรเลขมันหลายสูตร
เขาก็เฮ็ดเลขได้เขาก็ปล่อย
อืม
อืม แสดงว่าเจ๊ตู่โชคดีตะซั่นน่ะ
เทียบแล้วบ่เทียบพลาดเป้าแล้วบ่
เหยียบพลาดแล้ว อันพากันกินข้าวแล้วก็ออกมาดินี่ออกมาก็โอ้ยพอเราอยู่เฮียนบ่ปานเฮาแว่ซั่นดอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
เว้ากัน
ธรรมดาเคยนอนเขาก็ตื่นขึ้นมานี่
นั่งมาค่ะเนาะค่ะ
ดีเลยล่ะ
โชคดีมาท่มเพิ่น
ก็ได้นอนแล้วก็แล้วซาดเองมันเนี่ย
ทองสุกเนาะค่ะเนาะมาตามตัวเลขเล่าค่ะ เอามาเบิ่งว่างวดวันที่
อ๋อคือโชคดีเลยล่ะ
คือโชคดีแต่ว่าตีมาท่มพอดี
สิบหก
มาท่วมพอดี มานั่งกินตำบักหุ่งนี่อมหมักม่วงนี่ล่ะ
แดดคักเนาะพ่อเนาะนอนบ่ได้เด้มันแดด
มันมันนั่นมัน ห่อนังเทิงพอร่มร่มไปอยู่ซั่นเหียแตกมาเนี่ย
พัดลมน่ะยังฮ้อน
อาน้ำมือละสามเทียมแม่
อืม
อาบในทุกอย่างแก้จอด
ที่ขาวแห้งดีบ่
งอมวนไปซะละ
จ้า
แต่มันใส่บ่ได้หัวเนาะ มาทำเรียกกันหัวใส่กันเนี่ยสิดอก
แม่นอยู่
ยังบึ้งด้วยกันบ่มีมาฆ่ากัน
จ้า
เนาะ
แม่นพ่อแม่น
นี่เบิกอารมณ์จังน้อยบางคนก็สิเครียดมาจากบ้านก็มีเด้เนี่ย คนก็สิเสือกผัวด่านี่ลูกด่านี่อารมณ์บ่ดี
บ่ บ่มีผัวสิดาดอกพอ
ห่วยคือว่าจังซี่
ตายหมดแล้ว
โอ้ยคือบ่หันใจซะแล้วเนี่ย เป่าดังตัว
ตายหมดแล้ว
เป่าดังจะตายเลย ก็สิบ่มีผัว
ซุ่มนั่นซุ่มนั่นเห็นแก่ตัวตัว
ฮะ
ซุ่มซุ่มเออ
ซุ่มไปก่อนนะเตี้ย
โอ้ บ่บอกไผบ่
บ่เห็นแก่ตัวเนาะ
ไปเอาหลอดผู้เดียวบ่
ไป
บ่บอกไผเลยซุ่มไปก่อน
ไปสบายคนเดียว ปล่อยให้เราอยู่
มันเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา
เป็นทุกข์
ไม่คิดตัวไม่คิดตนของเราล่ะเฮาคือกันเนาะ
จ้า
เจ้าสิว่าจังได๋ล่ะบัดนี้ เอ้าว่าจังได๋ล่ะบัดนี้
ตายแล้วบ่
เดี๋ยวก็ไปเอาตำราก็ลงมาว่าก็ลืมเลย
ทายแล้วดิทาย
จังสิบอก
สิบอกเรียกลืมตำราตินะ
ฮะ ปล่อยรถเดี๋ยวนี้บ่เปลี่ยนหรอก
จ้า
โยบาปเพิ่นเลยเจ้า
สาธุ
แต่ว่ามีค่ายเด้
จ้า
นี่ค่ะ
มีดอกค่าย
กินเป็นอยู่แต่ว่าบ่ได้อักจัก
เขากินแซ่บนี่ซุ่มกิน
จ้า
เที่ยดอกบ่ใครได้มาจักเที่ยโดนๆค่อยมา
มันจะต้องอื่นเขาออ
อันนี้บ่แม่น จักเดือนหรอกละเฮือบ่ได้มาหาพ่อ
ก
อันนั้นซุ่มขายหมากผักแม่ขายเบี้ยผัก
เนาะ
ขายบักพริกเขีย ไปบ่บอกถึงลุงว่าถุงเลยตัวเพิ่น
เออ
อืม
ถ้าเปิดถุง ไปเที่ยวบ่ไงเสียละห้าบาทสิบบาทอยู่ดอก ค่ากาแฟว่า
พากันอักกินเป็นบ่ว่าติ
กระป๋องทุกคนเลย
เขาก็บอกถือโอ้เลขงามอยู่
อ่า
บนล่างนี่ เขาจะบอกคู่เดียวมันจะได้ที่บนบอกล่างพร้อม
อ่า
อืม
บอกล่างพร้อมมีล่างมีบนมีบนมีล่าง ตัวเน้นๆหนักๆก็จะบอกอีกทั้งหาก
อ่
อืม
ชื่อตัวเดียวโคโลก็ได้
า อ่า
ฟันตัวเดียวโคโลไปโลดว่าติพ่อ
วิ่งตัวเดียวก็ได้
หลักเลข ตัวเดียวโคโลไปเลยว่าเต
นั่น โคโลก็ตำบักกอกที่บักฮวงนี่นะ
<laughs> ตำบกกอกใส่บกฮงว่าเต
ไม่เลย ไม่ร้อนเจ๊กแสก
เท่านั้นตัวเนาะว่าเนาะคนเฮา
ผู้ลางคนตำบักฮวงแล้วตำบักกอกเสียเลี้ยวมืออยู่ของว่าอย่าเลี้ยหลายมันเสียบถูกบ่ได้บางที
เออแม่นคือคือคือ
เห็นไหม เป็นมันเป็นสิ่งลักษณะงวดบ่คือถูกงวดเด้ อันนี้ซื้อข่อย ตั้งหลังจะไปออกเลขเลย
มีหอดลายเส้น
นั่นแหละ
งวดนี้มันหลายมันหน่อยนี่
พ่อทองสุข
มันบ่หลายเด้นี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเนี่ยซื้อเอา
หาโต
นะ
หาสาม หาหนึ่งบ่พอหาหาหนึ่งบ่ตัวหนึ่ง
เอาอยู่ในหันบ่เบิ่งเนาะ
บ่แล้วเบิ่งน้ำพอพุ่นแล้ว
เนาะโต
โอ้ทั้งไตนี่บอกโอ้ อืม
หมายเลขบัญชีข่อยบ่ฮู้จักหาเพิ่นถือเก็บเพิ่นสิส่งให้ข่อยไปไงดู
ของเกตูลงตลอดได้หรอแต่เพราะว่า
เจ้ ของพ่อใหญ่บ่ลงไปจักสิให้ผู้ใดหาซื้อเสียก็ได้
งวดนั้น เพราะว่าเจตูบ่รับเงินที่เขาเจ้าโอนมา
เขาส่งแต่ปากแม่ธรณีข่อยก็บ่ได้รับหรอกเนาะ ข่อยบอกทุกๆงวด
บ่รับ ให้เขาเจ้าโอนเขาพี่เลยข่อยมาเฮ็ดชีพองวดก้อนนี่ก็พอฝากเบอร์โทรเลย
เนาะ ใช้สอบบัญชีข่อยมาเขียนลงจักหน่อยแล้ว
เอาเบอร์โทรลงก็ได้พอเพิ่นโทรมาเลยก็ได้
แล้วตนข่อยนี่เปียงหามันถูกเพิ่นมีส่งให้ข่อยอันนี้เสียสิส่งให้ผู้ใด
อืม
เนาะหาซื้อแล้ว
แม่น
เพราะว่าหมู่ลูกนั่นเอาเบอร์โทรให้ติดต่อมาพี่เลยบ่รับเงินบ่รับเงิน
บ่
บ่
อืม
บาย
บ่บายเลยบ่เอาเกตูผ้ารวยนี่บ่เอาเลยเงิน
แต่ใบ มันในหมายเลขข่อยน่ะบ่ได้จับนำเจ็บเทียดอก
ที่มาเฮ็ดงวดก้อนนี่ก็ให้พ่อเขียนเบอร์โทรลูกชายลงเงินเด้
นั่นไม่รู้แล้ว
แม่นเอ่อเพราะว่าเก
มันก็ไปทั่วทีมที่เราเงินเจ้าที่ส่งให้ผู้ใดยามถือดอก จริงๆครับ ข่อยจึงบ่ได้รับเงินจังเที่ยบ่ได้ขี้คุยถือทุกงวด
ถือสู้งวดระวังสะหกสามหกสามนี่ให้ระวัง อืม
แปลกกันนะ
ฟันแปดเจ็ด
เห็นไหม ตัวสำคัญนี่
ตัวสำคัญนี่คือแปดเจ็ด
ฉันระวังก็ต้องระวัง ว่าจะไม่ตบเจ้าอยู่ดิ <laughs> มันที่ออก
หกสาม แปดหก
นะ
แปดเก้า
เบิ่งครับ
แปดสาม
พูด
ห้าหนึ่งห้าสาม
มีแต่หมู่แปดหมู่แปดหมู่เก้า
งามเยืดพอแล้วก็สิบหกเนาะ แล้วก็ห้าหกเจ็ดหกสี่หก
ตัวกันตัวกัน เจ็ดเองเสียง
เซตแองแสง
เจ็ดเองเสียง มันสิ
เข้าทุกงวด
ทุกงวด
ห้าสิบงวดบ่พอ
อันนี้บอกมันเข้าหาที่งวดแล้วหาที่งวด
อืมห้าสิบงวด
งวดก่อนบอกเจ็ดสิบกว่างวด
อืม
ที่ออกไปแล้วบ่ผิดเรื่องเรื่องเสียก็บอกงี้สิงวด ก็บ่ผิดแล้วแต่มันที่เปลี่ยนไป
อืม อืม
แล้วที่ที่ตัวเดียวออกมา มันมียี่สิบสูตร เรียกให้ได้ยี่สิบสูตร
นี่สิบ
สามารถกรองเลขออกได้
อืม
มันเฮ็ดได้ยี่สิบสูตรเลยเฮา
อืม
สามารถคำนวณจนได้ซ้ำซ้ำเลขร้อยตัวสามารถงัดออกมาเลย
อืม
นับที่ศูนย์ศูนย์เก้าเก้างัดเด็กมาจนสำเร็จ
โอ้พอก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะจักปีแล้วเฮ้แต่เฮามาเห็นไทยอยู่นี่เฮ้
เอ้มันสามสี่ปีแล้วถือทุกงวด
แม่นอยู่แม่ใหญ่นวลแม่ใหญ่รัดแบกกล่องยางเขามาอยู่ไวไวอยู่
ว่ามันเจ้าบ่ซื้อเอาไปให้ค่อยกิน
โอ้
ไปขายผ้าก็บอกเลข
เออ
เมียตาทอง
แมน
นั่นจำได้แล้วว่าเนี่ย
สุข
ไปขายผ้าบอกเลขเพิ่นก็ซื้อ
เออ
มองเงินคำยัง
เบอร์ตาทองสุข
แล้วก็ซื้อโอเลี้ยงให้ซื้อเป๊ป
ตาทองสุขเขียนขึ้นมา
ซื้อ
ซี่ให้
แนวกินอยู่ร้านขายผ้าเจ้าอยากได้หยังเขาก็ซื้อให้เจ้านี่อยู่
ข่อยบอกถึงไม่พ้นจักปีแล้วบอก
โอ้หลาย
เขียนเมียพ่อตาทองสุข
โดนแล้ว
นั่นใช่แล้ว
แม่นวล
นี่ไปจำได้แล้วบ่ได้
นั่นเห็นบ่
ไปก็ไม่นั่งจอยขายผ้าอีเมจอยบ่
จ้า
เพิ่นจอยจอยขายของ
จอยจอยจอยร้าน
จอยก็ถือน้ำข่อยประจำที่นั่นล่ะที่ไว้
ร้านสาวละ จ้า
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังถ่าย
เขาก็เห็นมาหาข่อยนี่ล่ะ น่ะ
เว้าไปโลดเว้า
บาดใดข่อยจื้อได้แล้วข่อยไปขายผ้าก็บอกเลขคนซื่อ
เพราะว่าเราบ่ได้เอาตัวเลข
ถือเป็นแถบโหตึงหมด
ถือบ่ได้ก็โหบ่นั่นบ่พอ
ซุ่มขายผ้านำกันก็ถือมันก็โหฮึบโลด
โอ้ ย
มันกุ๊บ
แต่กี้เราบอกเลขตัวเดียว
บอกตัวเดียวเลยบ่บอกแล้วตัวของสิบ่มีสูตรให้แบบนี้ แม่นบ่นั่นจำเราได้แล้ว
แม่นค่ะ
แมนเราบอกเลขตัวเดียวแต่กี้
เดี๋ยวที่เขียนว่า มาเดี๋ยวบัญชีก็ไม่นอนเอามาหยังอันนี้
เบอร์โทรพ่อเบอร์โทรเบอร์โทร
เอาบ่ได้เอาบ่ได้
เอาบ่ได้หมายเลขบัญชี
เอาเบอร์โทรใส่ให้แล้ว เดี๋ยวจะจะเอาขึ้นหน้าจอแต่ว่าให้ปล่อยวันที่เท่าใดก่อนแม่
สิบสี่จ้ะ
สิบสี่ตอนเช้า
อันนี้มันเบอร์อีหยังนอนนี่
ตอนเช้าตอนแรกก็ได้ขึ้นรถ
เบอร์โทรบ่เนี่ย
แต่ตีห้าก็ขึ้นไปรถ
โอ้จ้ะ
เบอร์โทรบ่นอนเนี่ย
เดี๋ยวหมู่ลูกโทรทายไปนี่ก็คือวันที่
เบอร์โทรเบอร์โทร
บ่มี
สิบสี่สิ
ธนาคารข่อยบ่
เพราะว่า
อันเขาสิโทรมาหาอันตาเอาดอกเขา
ให้เขาโทรมาหาตาเอา
เขาสิโทษเขาพี่
แต่ละมีสอใหญ่บ่เขียนบ่
นั่นนะ
ผู้เพิ่นว่ารับว่าเบอร์สิบโซ่มืออั่นปล่อย YouTube วันที่สิบสี่หมู่ดับพันในหยังเขาสิโจมตี YouTube คือกัน ก็เลยบ่อยากให้ลง
อ๋อ
เขียนไว้ทางในเบอร์โทรข่อยเขียนไว้ข้างข้างหลังนี่บ่
เว้ากันเนาะแม่เนาะ เอาความถูกต้องเฮา
ศูนย์แปดศูนย์เขียนข้างหลังนี่บ่
อ๋อ
บ่ต้องเขียนธนาคารที่นอน
บ่
ข่อยบ่จักว่าเบอร์โทรเขาบ่ล่ะ
ธนาคารบ่ได้เขียนธนาคารบ่ได้
ชื่อปานนี้ล่ะเก็บบ่ได้เอาไปใช้ก็ไม่รู้ มีอยู่โทรศัพท์ ซื้อมาอันละห้าหกพันเจ้าผู้ได้เอาไปก็บ่รู้บ่เคยถาม สามพันสี่พันเจ้าไปใช้ก็บ่รู้ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะคนบางคนหาปืนมาเนาะ
จ้า
ศูนย์หนึ่ง
บัดนี้เขามีเบอร์โทรแล้วเขาเจ้าก็สิโทรใส่ฝุ่นแล้วบัดนี้
มันศูนย์ศูนย์หนึ่งเงินทับซื่อๆนี่ทับสองบ่
แม่ก็จะรับเอา
ทับห้าบ่ฮึหนึ่งสองหนึ่งไปเขียนมา
อันบ่มีทับเขียนตัวเลขไปเลย
เออหนึ่งสองหนึ่งเนาะ
บ่มีทับเบอร์โทรนะ
ที่ละชื่ออะไรก็ได้เขาเลยเฮ็ดเสาหัวซะ ศูนย์แปดศูนย์
ตัวเลขว่ามีทับดอกโอ้เบอร์โทรเขียนไปเลย
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เขาเฮ็ดเสาหัวเลยเนาะ
สอง
หัวดอกๆขาวๆ
ห้าสี่
เขาเลี้ยงหัวงอกเขา
น้อยมันถอดลงเป็นบุตรแล้ว
เบิ่งข่อยเบิ่งหนัง
เนาะ
เศร้านี่เนาะ
โทรตัวเขียน
แกจนหัวงอกแล้วยังให้ลูกหลานขับเลี้ยง งอนคือเด็กหน่อยนี่แม่แสดงหนังนะ
เออใครอยู่ดิหาเอาละนั่นเอาท้ายเอาบ่นี่ เอาสมมุติผู้ใดนี่
สมุ
สมมุติเจ้าล่ะบ่
ปากกาขึ้นไปบ่ลักดอกมันสิบาป
<laughs> ลักโลดไปซื้อไม้ก็ได้ มันบ่อืด
ลัก ด้ามเศร้าบาทเนาะ
แม่น
บุยเป็นเงินเศร้าบาทยังไง
ได้เบอร์โทรพร้อมแล้วพอเนาะ
นี่จำเจ้าได้หรือบ่ได้ บอกเรียกถือทุกงวดนี่ไปขายผ้านั่น
อืม
เท่าปานนี้แล้วถือทุกงวดดีๆบ่ต้องซื้อหลายตัวเนาะตะกี้
เออ คันบ่ถูกนี่
ไม่ต้องมันเก่าเลยตะกี้
เออ
น้ำฉายามันพุ่นล่ะ
อิ๊วไม่ซัวหำ
บ่ได้ตัวจัก
บ่ได้สัวจักเทียเพราะว่ามันเฒ่า
แต่ผู้ใดว่าเนี่ยมันเป็นน้ำฉายามันพุ่นล่ะ ทีนี้ตัวเนาะ
อืมจ้าไม่ซัวหำคือเก่าอะจ้ะ
อย่าฝากไปออกอย่าฝากไปออกเด้อเขาสิว่า
จ้า
หน่วยมันเจ็บยังมาตัว
บ่ได้ซัวจักเที่ย
แต่หมดแดงกัดเต้นหาว
แต่มันหาโคกมันจะติพอ้
เจ็บเนี่ย เอ ย หาไม่หมดแม่ตัวหมดผูใช่ไหม
หาขอบ
สร้างมาหลาย
แยกแล้วเอาไว้ใส่สัน
หมดแม่หมดแม่
นี่จะฝากไปออกเด้อ
จ้า
มีเรื่องนะ ไปหาซื้อ
ไปซื้อเอาก่อนว่าติ
ให้เจ้ามือถือไปจังน้อยหน่อยออกขึ้นมาคือเก่า
ให้เขาถือไว้ถ่าเฮาคือเอาล่ะติ
ถือรถ
ฝากฝากไว้ติ
ฝากไป
เอาเงินไปฝากเขาไว้พอเรารอมือสิออกเขาขึ้นให้
ก็บอกอยู่ตลอดเอง ก็มาถาม เมื่อแล้วพากันไปนั่งกินเหล้าทาเด้อว่า หมู่หลายๆผู้ผู้ชาย
อ่า
แล้วก็ยังมาแรง จะมือเอาไปเขากลับถือแม่บ้านสู่ลูกที่แม่กินเหล้าเลยมาเมาเลยขึ้นแม่บ้านแม่นี่ดีโอ้ตึงมาอีก บอกมันสวน มันไม่หน่อยคนมาเปิด
อ่า
ที่ดีเด้
ก็ยังว่าพระเอกเนาะดาราเนาะก็บ่
ดังทั่วประเทศ
มีตั้งแต่ผู้อยากมาทั่วโลกพุ่น
จ้าแม่
แท้ ศูนย์ไว้เพิ่นพูดบารมีของแม่เด้ออายุเท่าไหนพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา พุทธนั่งธรรมรักนั่งสังฆนั่ง เงินก้อนนี้ เป็นมีน้ำใจเสร็จ ได้จริงผู้ขาก็ บ่เรียกสุดงวด อย่าขายเรื่องงวดสอบเส้นหัวเรื่อง
<laughs> สาธุ
บอกก็เรียก ไปเรียกว่าก็มันบางหมู่สามหมู่สี่
เออ
เขาก็เรียก
ได้ย่องได้ซองเอาผุนนี้ติ
ในย่องเอา
จ้า
ที่มันย่องที่ใจ เอาเรียกประมาณมันกันนั่นจงอย่างอย่างจะละตัวละตัว
สี่ อีแม่
เออ
บ่บอกด้วยกัน
จ้าลงยามใดก็ลงโลด
แล้วเจองวดก่อนเนาะเลขเจ็ดตัวไปมาก่อนน้องจงอย่างอย่างบ่บ่
เออ
บ่ไอ้นี่น้ำไม่มาด้วยกันอย่าไปซื้อเสียเงินละล่า
จ้า